Damn right.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับ ก็วันนี้ ผมมา รีวิวสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งมาจากเพจหนึ่งก็คือ เป็นสินค้าที่ผมอยากได้มานานแล้ว พอดีเขามาส่งให้วันนี้แหละ แล้วก็ผมเพิ่งลงไปเอาเมื่อกี้หลังจากอาบน้ำมาเช็คพัสดุแล้วว่าพัสดุมาถึงแล้ว สั่งมากับเขาส่งมาทางไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์นี่จะไม่โทรบอกกันเนาะไม่เหมือนพวกเคอรี่หรือว่าพวก J&T อะไรพวกนี้ที่จะโทรบอกกัน ผมก็เลยลงไปรับมาแล้ว สินค้าที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือโล่ของกัปตันอเมริกา เป็นฮีโร่คนโปรดของผมเลยนะครับ กัปตันอเมริกาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากออกกำลังกายอยากเล่นฟิตเนส จน เขาตอนนี้ก็ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะก็ประมาณ2 ปี ก็มีหุ่นที่ดีขึ้นนะแค่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ดูแบบ firm เหมือนกัปตัน ในหนังอะไรอย่างนั้น วันนี้เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว่าโล่ที่ผมสั่งมาเนี่ยรูปร่างจะเป็นยังไง จะเท่เหมือนกับในหนังหรือเปล่านะ ผมสั่งไปนี้ก็ประมาณตั้งแต่ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ เขาบอกว่าต้องรอสินค้าหลังจากปิด pre-order ประมาณ 10-14 วัน นี่ก็ผมก็รอมาจนวันนี้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ประมาณครึ่งเดือนถึงจะได้ เพราะทาง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโล่จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมตอนนี้ผมแกะก่อน โอ้แกะยากยาก โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วดีกว่า ซึ่งมาถ้ามาดูผมแกะนี่น่าจะอีกประมาณเกือบ10 นาที ยังแกะไม่หมดแน่นอนเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปนะครับ แล้วเรามาเจออีกทีตอนที่ผมแกะโล่ออกมาโชว์แล้วเนาะ โอเค โอ้โห แกะเสร็จแล้วครับท่าน ซึ่งโล่เนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะ คือเหมือนจริงมากเลย ราคาไม่ถึงพันนะครับ แต่ถ้ารวมค่าส่งก็พันกว่าบาท ผมสั่งมาจากเพจหนึ่ง คือ เนี่ยราคาประมาณนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะ หรือไม่ใช่ไวเบรเนียมเหมือนกับในหนังนะ คือ ผมว่าเนี่ย มันก็โอเคอ่ะ เหมาะสมกับราคามากเลย ใส่พอดีมือ แล้วก็แบบเนี่ย มีที่จับให้ด้วยนะครับ ผมว่าผ่านเลยแหละ ดีงานดีมากอะ สมกับราคาเลย ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้นะครับ ว่าเพจผมสั่งกับเพจไหน แล้วก็จะ ใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วมันเป็นยังไง เหมือนจริงมากครับ เหมือนจริงมากเลย ส่วนตัวนี้ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ แต่ตัดคลิปไปตรงนั้นเลย เป็นไงบ้างครับวันนี้ใส่ให้ดูแล้วเนาะ ผมว่ามันเท่มามากๆเลยนะเนี่ย ลายสวยมากเลยเหมือนของจริงสุดๆเลยครับ แล้วก็น้ำหนักก็จะ มันก็จะหนักๆหน่อยๆนะเพราะว่าขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้เรามาทำคลิปรีวิวแบบสั้นๆแบบคร่าวๆนะครับว่าผมซื้อโล่กัปตันมาเนี่ย เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวเพราะผมชอบกัปตันอเมริกาอยู่แล้วแล้วก็ เขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมออกกำลังกายซึ่งตอนนี้ผมก็ยังออกกำลังกายนะเสียดายฟิตเนสยังไม่เปิดนี่ถ้าเปิดผมอยากจะทำคลิปออกกำลังกายบ้างเหมือนกัน แล้วก็ ตอนนี้ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยซาเลยตอนนี้เห็นข่าวว่าฟิตเนสเขาก็ยังต้องปิดต่อไปผมเองก็ยังเสียดายอยู่นะอยากไปเล่นเวทมากเลย แล้วก็ วันนี้ผมก็มาทำคลิปรีวิวแบบสั้นๆนะครับว่าผมซื้อโล่กัปตันมา ผมซื้อโล่กับอันนี้ผมก็มาทำคลิปรีวิวสั้นๆนะครับว่าผมซื้อโล่กัปตันมาเนี่ย มันเป็นยังไงงานดีไหม ซึ่งผมตอบได้เลยว่างานดีครับไม่มีที่ติเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับว่าผมสั่งกับเพจไหนแล้วก็เข้าไปสั่งกันได้เลยนะครับสินค้าน่าจะรอประมาณครึ่งเดือนนะครับเพราะว่าเขาสั่งจากต่างประเทศมาอีกทีนึง แล้วก็จากนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอ และพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย